แรงงานเขมรนะพี่น้อง อดความหิวโหยไม่ได้นะพี่น้อง หนีเพื่อลักลอบเข้าไทยนะพี่น้อง ในวันที่ 30 สิงหาคม 2568 นั่นก็คือวันนี้นะพี่น้องเนาะ หลั่งไหลกันเข้ามา ทำให้คนไทยเนี่ยเนาะ สะใจนะพี่น้อง ทำไมถึงบอกว่าคนไทยสะใจ เพราะว่าคนกัมพูชาเองเนี่ยเนาะ ถือว่าด่าคนไทย ดูถูกคนไทยเนี่ยสารพัดนะ ซึ่งบ่าวยอดได้เองนะ ได้เห็นนะพี่น้อง ก็ทนไม่ไหวนะกับพฤติกรรมของคนกัมพูชานะพี่น้อง หลังจากที่ปิดด่านนะพี่น้องเนาะ แบนสินค้าไทยเนาะ แล้วก็จะมีอินฟลูเอนเซอร์หลายๆ คน คลิปเก่าๆ เดี๋ยวบ่าวยอดคลิปหนึ่งเนาะ คลิปนี้ที่เป็นการดูถูกเนาะพี่น้อง ดูถูกคนไทยแรงมาก เดี๋ยวบ่าวยอดจะแปะขึ้นให้เบิ่งพี่น้อง
เป็นยังไงบ้างพี่น้องชาวไทย สินค้าส่งออกได้หรือเปล่า ตั้งแต่ปิดชายแดนมาเนี่ย เป็นไงบ้างงานอ่ะ ที่ทำอ่ะ มีเงินกินข้าวหรือเปล่า ผมอยู่ที่กัมพูชา
นั่นแหละพี่น้อง ก็เป็นการดูถูกเนาะ เหยียดหยามคนไทยนะพี่น้อง ซึ่งพอคนไทยเอาจริงก็หาว่าคนไทยรังแก อย่างเคสนี้เนาะ คนไทยไม่ได้รังแก แต่คุณหิวโหยนะพี่น้อง อดอยู่บ้านไม่ไหว ลักลอบเข้ามา 38 คนนะพี่น้อง สุดท้ายโดนตำรวจไทยจับ บ่าวยอดเชื่อว่านะ คนไทยก็สะใจไม่น้อยเนาะ บ่าวยอดเองก็สะใจนะพี่น้อง ที่เคยดูถูก ดูแคลนเหยียดหยามเนาะ ทั้งที่คนไทยเนี่ย ตอนทำงานในประเทศไทยเนี่ย ก็อยู่ดีกินดีเนาะ ไม่ได้เคยที่แบบว่าจะใส่ร้ายนะ พวกคุณดั้นด้นกันกลับเองเนาะ บางคนก็เอาทีวี ตู้เย็น พัดลมกลับไปด้วย เพราะว่าจะไม่มาเหยียบเสียมแล้ว เพราะว่าอยู่ทางฝั่งกัมพูชาเองเนาะ สมเด็จเดโชฮุนเซนนะพี่น้อง ก็ประกาศว่าจะมีงานทำให้เนาะ มีสวัสดิการให้ทุกอย่างเหมือนประเทศไทยเลย แต่พอกลับไปแล้วโดนหลอกหิวโหยเนาะ ถามว่าคนไทยเนี่ยจะสงสารคนเหล่านี้ไหม ไม่เนาะ เพราะว่าคนเหล่านี้เนี่ยเคยทำร้ายจิตใจของคนไทยเนาะ เคยดูถูกเหยียดหยามเนาะ เคยทิ้งงานที่อยู่ในประเทศไทย บุคคลเหล่านี้ควรที่จะได้รับคำสมน้ำหน้าซะมากกว่า บ่าวยอดเองก็เป็นคนหนึ่งที่ได้เห็นพฤติกรรมของคนเขมรนะ ถามว่าคนดีมีไหม ดี แต่มันมีน้อยอ่ะ มันมีเนาะ แต่มันมีน้อย แต่สำหรับคนที่ไม่ดีเนี่ย เขาก็ไม่ได้อยู่เฉยๆ พอเวลามีทางการประกาศมาว่ามีงานทำ เขาก็กลับบ้านเนาะ แต่พอไม่มีงานทำก็ลักลอบเข้ามาประเทศไทย ตำรวจไทยจับสมน้ำหน้า อาจจะโดนแบล็คลิสต์ตลอดชีวิตเลยก็ว่าได้เนาะ ถ้าหากว่า คุณเก่งจริงเนาะ คุณกลับไป คุณก็ทำงานที่บ้านให้ได้เนาะ ทำไมมาทำงานในประเทศไทยเนาะ หลายคนที่ดูถูกประเทศไทยเนาะ ตอนอยู่ประเทศไทยเนี่ย สวัสดีค่ะเนาะ ก็เจ้าเถ้าแก่ไทยเนี่ยใจดีมีน้ำใจ พอออกจากเถ้าแก่ปุ๊บเนาะพี่น้อง เข้าไปด่าน ตม. เนาะ ข้ามไปฝั่งนู้น ใกล้จะข้ามแล้ว ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่าเนี่ยไม่ทำแล้ว ประเทศไทยก็ไม่ได้มีรายได้ดีเนาะ ประเทศไทยเนี่ยก็คือไม่ได้มีรายได้ดี บ้านเราก็ได้ 400 500 แล้วก็ทำงานที่นู่นแหละ หนูไม่มาแล้วเนาะ สุดท้ายสาวคนนั้นก็โดนจับเนาะ แล้วก็ญาติอีกเนาะที่เข้ามาเนี่ยก็โดนจับ พี่น้องเนาะ ปู่ย่าตายายเข้ามาประเทศไทยเพื่อมากอบโกยเงินในประเทศไทย คือมันเป็นสิ่งหนึ่งนะพี่น้องที่บ่าวยอดได้เห็นแล้วก็เนาะ สะใจเนาะ สะใจที่บุคคลเหล่านี้นะพี่น้องที่เคยอาศัยในผืนแผ่นดินไทย ทำมาหากินในประเทศไทย ดูถูกคนไทยเนาะ ไม่สำนึกบุญคุณยังไม่พอนะ ไม่ได้พูดอะไรไม่ว่า ยังมาดูถูกดูแคลนคนไทย บอกว่าคนไทยเนี่ยลำบากกว่ากัมพูชานะเนาะ ถ้ากัมพูชาปิดด่านนู่นนั่นนี่ แล้วเห็นไหม แล้วเห็นคนไทยลักลอบเข้าไปกัมพูชาไหม ไม่มีเนาะ มีแต่คนกัมพูชาเนี่ยลักลอบเข้ามาทำงานในประเทศไทย เพราะอะไร เพราะความหิวโหยเนาะ เพราะว่าสมเด็จเดโชฮุนเซนเนี่ย ฮุนมาเน็ต ฮุนมานี พวกคุณเนี่ยหลอกลวงเนาะ เพื่อให้ชาวบ้านเนาะ เพื่อให้แรงงานเนี่ยกลับ เพราะว่าอยากทำลายเศรษฐกิจไทยเนาะ ว่าไม่มีกรมแรงงาน ไม่มีแรงงานแล้วเนี่ย จะเอางานที่ไหนทำ แน่นอนแหละ คือจั่งบ่าวยอดเองนะพี่น้องได้เห็นจากข่าวเนาะ วันนี้ก็ 38 คนนะพี่น้องที่ลักลอบเนาะเข้ามาประเทศไทยเนาะ ซึ่งว่าบุคคลเหล่านี้เนาะก็เคยทำงานในประเทศไทยเนาะ แต่สุดท้ายก็อยู่ไม่ได้เนาะ เพราะว่าคำสั่งจากทางรัฐบาลกัมพูชาเนาะให้เขากลับนะพี่น้อง แต่สุดท้ายก็อดไม่ได้นะพี่น้อง จากความหิวนะ ไม่มีงานทำก็เลยลักลอบเข้ามาทำงานในประเทศไทย แต่สุดท้ายก็ดวงซวยนะพี่น้อง โดนจับเนาะ ถ้าหากว่ามีความคิดนะ หรือว่ามีสติปัญญาพอเนาะ เขาจะคิดก่อนว่าทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยหลายปีที่ผ่านมาหรือว่าตอนที่มาเนี่ยมันมีงานจริงไหมเนาะ แล้วถ้าสมมุติว่าทางการประกาศจริงๆเนาะ เหมือนบ่าวยอดเนาะ ทางการลาวประกาศว่าจะมีงานทำให้ อ่ะ ตอนบ่าวยอด ตอนยังไม่ทะเลาะกันล่ะเนาะ สักยกตัวอย่างลาว สมมุติว่ามีเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งที่ให้กลับเนาะ ว่ามีงานทำแล้ว เอา แล้วตอนที่ยังไม่ได้มีเหตุการณ์หรือว่ายังไม่ได้ทะเลาะกับเพื่อนบ้านแบบนี้ ทำไมไม่มีงานแล้วนะ ถ้าว่ามันจะมีอ่ะ มันก็มีตั้งแต่ที่เรายังไม่ได้มาประเทศไทยแล้วเนาะ ไม่ใช่ว่ามาปี 2 ปีนี้จะพัฒนาขนาดนั้น เพราะว่าหนึ่งงานไม่ได้เกี่ยวกับกรมแรงงานเนาะ ไม่ได้เกี่ยวกับผู้นำเนาะว่าจะหางานให้ มันเกี่ยวกับเศรษฐกิจเนาะ เจ้าของร้านค้ามีกิจการมาก นั่นต่างหากที่ทำให้มีงานเยอะเนาะ เพราะว่ามีโรงงานเยอะ มีคนที่แบบว่ามีธุรกิจเยอะ มีร้านอาหารเยอะเนาะ ไม่ใช่ว่า จากปากสมเด็จเดโชฮุนเซนแล้วจะมีงานทำให้ แน่นอนว่างานมันไม่ได้ขึ้นกับคำพูดนะพี่น้อง งานมันขึ้นกับไอ้ธุรกิจเนาะ หรือว่าไอ้เศรษฐกิจอยู่บ้านเนาะ คือทางฝั่งกัมพูชาเองไม่ได้มีงานขนาดนั้นเนาะ ไม่ได้มีงานที่มากมายที่จะตอบโจทย์คนที่กลับไปเนี่ยหลายแสนคนนะพี่น้อง กับทางฝั่ง สปป. ลาว ขอโทษไป กับทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยไม่ได้มีงานขนาดนั้นเนาะ ซึ่งบ่าวยอดเองนะก็เป็นคนลาว ถามว่าประเทศลาวเนี่ยเจริญไหมเนาะ เจริญกว่าประเทศกัมพูชา บ่าวยอดว่าน่าจะมีสิทธิ์นะ ถามว่ากัมพูชาเจริญไหม ก็ไม่ได้เจริญเนาะ ซึ่งในกรณีที่ได้เห็นไปเนาะ ในกรณีที่เราได้ดูข่าวตามข่าวเนาะ ถือว่าส่วนมากก็จะเป็นแรงงานที่อาจบางทีก็ยังไม่ได้ถึงอายุที่จะ 17 18 ด้วยซ้ำไปเนาะ คนแก่ก็ยังมาทำงานอยู่เลย ซึ่งบ้านบ่าวยอดใน 40 50 เนี่ยจะไม่ค่อยมีเนาะ ถ้าหลัก 45 ขึ้นไปเนี่ยจะมีน้อยมากๆ ส่วนมากจะ 16 17 18 แล้วแต่นะพี่น้อง ที่มาทำงานในประเทศไทย เพราะว่าทางฝั่งกัมพูชาเองเนาะ บางคนก็อาจจะยังไม่ได้มีบ้านอยู่ หรือว่าไม่ได้มีเงินเนาะ ซึ่งว่าบ้านบ่าวยอดเองนะ ถ้าประมาณหลัก 4 แล้วเนี่ยจะไม่ค่อยนะพี่น้องเนาะ 4 กว่าๆ เนี่ย เพราะว่าเขาก็ลูกมาทำงานเนาะ ก็ส่งเงินกลับไป แต่ส่วนมากกัมพูชาเนี่ยส่วนมากจะเป็นงานก่อสร้าง 40-50 แบบเนี้ยก็มีเยอะนะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้นะพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งมาชมก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ถือว่าคลิปนี้เองนะ บ่าวยอดก็ขอขอบคุณนะครับ FC ทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอง บ่าวยอดสิขอลาพี่ลาน้องไปก่อน พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง